สวัสดีครับเพื่อนวันนี้อยู่กับผมแคมปิ้งซิ่งสองล้อ Channel นะครับ ก็คันอยู่ข้างหน้าของเรานะครับผมเป็น SR 400 นะครับ ตัวฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับ บอกได้ว่าคันนี้นะครับของแต่งเต็มระบบนะครับผมวันนี้เป็นรถลูกค้า <coughs> มาใช้บริการที่ร้านช่างคิวนะครับผม หลังปั๊มปตทแฟลตปตทนะครับ นี่เราขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับพี่เรา ไปดูอะไรแต่งกันนะผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยแต่งแบบ โอ้โห สุดอะบอกเลยครับผม เยอะมากนะไล่ไปชั่วโมงหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วเรามา ดูตั้งแต่ชุดบนเลยนะครับ เพื่อน นี่เป็น กระจก แต่งนะครับผม ของแอนไลออนนะครับ กระจกแต่ง ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ แต่งเหมือนกันนะครับผม ปลอกแฮนด์คิชิมะครับผมมาละ ชุดสวิตช์ไฟครับผมของเดโทน่าครับ แผงคอ ไม่แน่ใจนะของแอนหรือของบอแอกนะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แผงชุดแผงคอตุ๊กตาประกับแต่งนะครับผมแฮนด์พอสนะครับทรงต่ำนะครับปีกนก ชุด ปั๊ม น้ำมันเบรกนะครับผมเป็นปั๊มลอยนะครับ กระปุกแต่งนะครับ นี่น็อตแผงคอแต่งไว้นะครับ นี่มีวัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องของ RR นะครับสีเหลือง นี่ครับชุด ระบบเบรก แต่งหมดเลยนะครับ ไล่ลงมา หุบไฟงาน CNC นะครับ ไฟหน้า ของนี่ครับ อ่านว่าอะไร ตัวนี้ราคาเอาเรื่องครับบอกเลยครับผมพอเราบิดกุญแจก็จะเป็นไฟวิ่งสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ราคาเอาเรื่องนะครับ แตรแต่งนะครับแผงคอบนล่างแต่งแล้วนี่โช้ค ของเออร์ลินนะครับ ยกชุดเลยนะครับผม ใส่ SR นะครับ โอ้โหตัวนี้มันสุดจริงนะครับชุดโช้คนี้ สวยงามมาก ไฟแล้วแต่งครับผมเป็น <coughs> CNC ครับไม่ C อะไร GC อะไรแหละผมจำไม่ได้ ชุดบังโคลน คาร์บอนนะครับของ Green Tea นะครับ นี่สติกเกอร์ Green Tea หน้าหลังนะครับ ล้อนะครับ อ่านว่าอะไรมาเชสหรือเปล่า นี่ก็ล้อแต่งเหมือนกันครับ ยางครับ รอโซ่ครับผม พิวรี่ รอโซ่ อะไรแต่งบางตัวผมก็ไม่แม่นนะครับอาจจะมีพูดผิดพูดถูกเพื่อน เนี่ยชุด Brembo นะครับผมเบรก ไล่ออกมาฟาบ กาด โชคน่าจะเป็นของ K Factory นะผมจำไม่ผิดนะครับ ดิสเบรกของซันตานะครับ ขาจับตัวนี้ บอยแอกก็เปล่าไม่แน่ใจครับ ปั๊มล่าง Brembo ครับ ไปมา กาสะบัด Öhlins ครับ แล้วก็มีฟินตัวนี้ด้วย ใส่ตรงตาแมวนะ น่าจะบอแอกนะครับ แล้วก็มีเสริมนี่อีก ฝาครอบวาล์วนะครับเสริมขึ้นมาเป็นยกสูงแล้วก็ใส่ ฝาครอบเป็นงานของแอนไลออนนะสีทอง ลายลงมาครับกันล้ม ของแอนนะครับ ครอบน้ำมันเครื่องครับอันนี้ไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะของบอแอกหรือเปล่าผมไม่ชัวร์ อันนี้ของบอแอกครับ ฟินตีเสื้อ แล้วก็ เป็นการแข้งครับของ อ่านว่าอะไรเนี่ยโจ อะไรสักอย่างกันเลยครับ แล้วก็นี่ย้ายหูแท่นเครื่องนะครับของแอนไลออนนะครับเพราะว่า <coughs> แต่ power beam นะครับจะต้องใส่ตัวนี้แต่งขึ้นมาครับ นะครับแอนไลออน เยอะแยะหมด คาราตาครับ ของบอแอกครับ แล้วก็เป็นตาแมวนะครับ นี่น่าจะของบอแอกเหมือนกันนะทั้งชุดเลยเนี่ย นี่ด้วย วาวอะไรนักหนาไม่รู้เนี่ย ดูดิ นี่น่าเป็นชุดแต่งของบอแอกเหมือนกันครับ ได้มา น็อตสวิงอาร์มนะครับ นี่น่าเป็นของแอนนะครับ เกียร์โยง บอแอกนะครับตัว ดิสนะครับ แล้วก็ท่อครับ ท่อไทเทเนียมครับท่อยก full system นะครับของ Green Tea นะครับ Green Tea นะ Made in Japan ไม่เป็นไง แล้วก็ พักเท้ายกนะครับของ Over นะครับ อันนี้เป็นชุด ปั๊มกระทุ้งนะครับ โอ้เยอะแยะหมด นี่เป็นโช้คหลังของ Öhlins นะครับเป็น ตัวปรับ น่าจะปรับได้กี่ระดับเนี่ย ไม่ใช่ตัวธรรมดาครับตัวแต่งตัวใส่ซิ่งเขาใส่กันนะสามระดับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นี่ครับปั๊มหลังก็ใช่ของ Brembo ครับ นี่ ดิสเบรกแต่ง ไล่มาเรื่อยนะ โอ้นี่เกือบลืมตรงนี้ครับ นี่เป็นน็อต หูโช้คแต่งเหมือนกันครับ ข้างๆนะบอกแล้ว โหมี นี่ด้วยยึดป้ายทะเบียนของมอแอกด้วยไฟท้ายกลม WM โกนหลังคาร์บอนกินที ไล่มาปั๊บ น็อตหูโช้คนะฝั่งนี้ตัวล่างนี่ใช้ของ บอแอกนะครับ สวิงอาร์ม นี่ครับเพื่อนๆสังเกตดูสวิงอาร์ม อย่างเอาอะ เนี่ยฝั่งนี้มันจะงอๆนะ สวิงอาร์มของ น่าจะคาร์บแมนนะครับ น่าจะคาร์บแมนนะ เกียร์โยงบอแอก บังสเตอร์ ของบอแอกเหมือนกัน part หลักๆ accessory แต่งยิบย่อยเป็นของบอแอกนะครับ นี่ก็เป็นฝาครอบ ฝั่งจานไฟนะครับเป็นแบบมี ฟินด้วย ไม่แน่ใจของเคนโดเปล่าไม่แน่ใจครับ นี่เป็นชุด เอาไว้ทำอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ บอกหน่อยนะครับ สายของสแวกนะครับเนี่ยมี4สายขึ้นมาเนี่ยติดตั้ง ตรงบังสเตอร์นะครับ เนี่ยเป็นน็อตยึดขึ้นมาไว้ทำอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีเป็นลอกคันเร่งแต่งนะครับของ แอนไลออนนะครับนี่ twin oil บอแอก สายหัวเทียนของ MSD ครับ MSD ออย เป็นออย ยาวนะครับทรงตั้งนะครับ โอ้เยอะมากนี่ ฝาปิดตลับลูกปืน ของ แอนนะครับ โอ้โห เยอะมากครับทั้งคันบอกเลย สวยมากเพื่อนๆ ถ้าให้ผมคิดคำนวณเล่นนะครับค่าอะไหล่แต่งนี้น่าจะ เกินราคารถไปนะครับ นี่มินิอีกน็อต ยึดเบาะนะครับ งานกลึงนะครับ เนี่ยรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากนะเพื่อน รู้สึกน่าจะเป็นกอง อะไรดักไอน้ำมันก็น่าจะแต่งด้วยนะเพื่อนมีสายเสยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีปากแต่ด้วยนะเป็นหัวฉีด มีปากแต่เปลือยอย่างนี้ด้วยสีเงิน แม่เจ้า สวยมากครับผม เห็นแล้วอยากได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ผมสำหรับใครที่อยากจะตกแต่งหรือซ่อมบำรุงก็ สามารถเข้ามาใช้บริการที่ร้าน ช่างคิวได้นะครับผม หลังปั๊มปตทแฟลตปตทนะครับ แวะเวียนเข้ามาได้ครับจะทำอะไรก็ โทร ติดต่อช่างล่วงหน้าก่อนนะครับผมเพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ลากันกับภาพสวยๆไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ